ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านทั่วโลกนะครับเด้อ มื้อนี้มากินนึ่งปลานำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ ปลาซาบะหรือปลาทูยีบ้านเฮาเอิ้นปลาทูยีนะพี่น้องเนาะ แจ่วขม นึ่งชั่วโมง ผักนึ่งครับ มีแครอท พริกหยวกแตงนะครับเนาะ นี่ครับ นี่มีส้มปลาน้อยหรือส้มปลาจ่อมกุ้งนะครับเด้อ มีหม่ำเนื้อด้วยนะครับเด้อ ข้าวต้มผัดพี่น้องใส่ถั่วยั่วๆพี่น้องครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งมาเมื่อกี้นี่ครับเนาะนี่ครับ นี่ล่ะเมนูพญซีมกับบ่มีหยังหลายนะครับหยุดเชอดีแล้วครับเนาะหรือวันพฤหัส ก็เฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านนะครับเนาะว่างๆถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พญซีนะนะครับเด้อเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปหาพี่น้องด้วยนะครับเนาะ ถ้ามักก็ อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อทั่วโลกนะครับเด้อ เพื่อน Facebook หรือว่าเพื่อน YouTube ทุกท่านนะครับเนาะถ้าเฮาบ่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เป็นไปบ่ได้นะครับเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า กระปอมพึ่งต้นไม้มดแดงพึ่งใบไม้พี่น้องเอ๋ย ช่วยๆกันนะครับเด้อไปซอยกันไปครับ ฝากเบิ่งนะครับเด้อ ยุกยาตะไคร้ใบมะกรูดก็ฝากเบิ่งให้นำแน่นะครับเด้อ ร้านขายยา ครับบ่เว้าหลายแล้วครับเนาะ ใหญ่ห่าง ไปกินกันพีซีเลยครับผม ครับสวัสดีเป็นทางการพี่น้อง <laughs> ครับเมนู ง่ายๆวันหยุดเชอดีครับหรือวันพฤหัส วันพฤหัสบดีนะครับเนาะมีอย่างไรครับ นึ่งปลา ผักเยอะๆนึ่งปลาสมงเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ส้ม วัวหรือ ปลาจ่อมน้อยนะครับเด้อส้มปลาน้อยนี่พี่น้องเอ้ย เอ้ย ข้าวต้มผัดยั่วยั่ว แม่บ้านเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนพี่น้อง นี่ครับ เชิญครับ เชิญทุกท่านเข้ามาใกล้ๆ ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาพี่น้องมารับชมด้วยกันครับมากินด้วยกันแซ่บๆ มื้อนี้พี่ซีกับผมยังหลายนะครับ เมนูนำเสนอพี่น้องมีแค่นี้เลยพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆอยู่ต่างประเทศ กินยากก็ลำบากพี่น้องเอ้ยค่าครองชีพก็เยอะแยะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะแยะพี่น้องเอ้ย มาครับเราหลายครับหิว <laughs> นี่ครับ ตอนนี้อยู่ฝรั่งเศสตอนนี้ จะเกือบจะถึงหกโมงเย็นแล้วครับเนาะหกโมงแลงแล้วครับเนาะ เกี่ยวผมผมพี่น้องเอ้ย มาเลยครับวะ หนึ่งปลาสุโมง พี่น้องเลย แซ่บแบบ ข้าวต้มผัดยั่วๆพี่น้อง แม่บ้านให้เองแซ่บหลายใส่ส่วนดำ ดูสิเลยพี่น้อง ส้มปลาจ่อม หักใส่พริกโดดพี่น้อง <laughs> ส้มกุ้งพี่น้อง กุ้งฝายบ้านเขาเนาะ พริกหยวกหนึ่งแล้วพี่น้องเว้ย นี่ครับหนึ่งปลาเบอร์เลยพี่น้อง สลัดหนึ่งบาน พริกหยวก หนึ่งแล้วหวานนี่ดีพี่น้องเลย ลองเห็นบ้างเด้อครับเด้อ อืม พริกหยวก นึ่งหวานๆ อืม พี่น้อง พีซีเน้นมาตั้งปีเดียวบัด หนึ่งบาทเนี่ย <laughs> อืม มันนุ่มมันนุ่ม อืมพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง อืม สมอง พริกหยวกพี่น้องหนึ่งแล้ว หวานด้วยๆ ผัก ขอบพระคุณพี่น้องกับพี่น้องใหม่ที่แวะเข้ามารับชมเลยครับเด้อ มาเป็นกำลังใจให้พ่อเยซีฝรั่งเศส พ่อเยซีฝรั่งเศสก็ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างมาแล้วครับเนาะจนได้รับ พินหรือแขนเรียบร้อยแล้วครับเป็น เดือนสองเดือนแล้วครับรับ พินจากพี่ YouTube เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ขอให้พี่น้องเข้ามารับชมและเป็นกำลังใจเยอะๆนะครับนะคอมเมนต์เยอะๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเด้อ นี่ครับเบอร์เลอร์เลยครับเต็ม ถ้วยแล้ว ทำบุญอยู่เมืองนอกนะครับเนาะทำด้วยใจเราไม่มีเวลาไป วัดไทยก็ทำด้วยใจอยู่บ้านนะครับเนาะนี่ครับเหมือนทำบุญด้วยกันนะครับเนาะเอื้อนพ่อเอื้อนแม่มากินก็ สุขล้นแล้วครับเนาะจากบุญทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจทุกท่านเลยครับเด้อมากินน้ำกันครับ ข้าวต้มบุญ อืม ถั่วเขียวพี่น้อง ถั่วดำไม่ถั่วเขียวบ้านเรา แม่บ้านมาเฮ็ดเนาะครับเนาะ แซ่บอีหลี เต็มถ้วยง่ายพี่น้อง แม่บ้านมาเฮ็ด ข้าวต้มผักใส่ถั่วดำ อืม กินกับข้าวเราตบของหวานนะพี่น้อย ถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้พ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนะครับเด้อกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อต้อนรับคลิปใหม่ๆไปหาพี่น้องเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้อง ยังไม่ผ่านเกณฑ์หรือผ่านเกณฑ์แล้วครับสู้ไปด้วยกันนะครับเด้อพ่อใหญ่สีก็ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยนะครับเนาะพ่อใหญ่สีก็ ฝาก ให้กำลังใจทุกท่านที่ทำยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านและประสบความสำเร็จทุกท่าน ด้วยเถิดสาธุสาธุครับผมนี่ครับมากินข้าวต้มสาธุสาธุด้วยกันครับผม แซ่บหลายเด้อ แต่คลิปนี้พี่น้องเบิ่งจนจบพี่พี่น้องเลย เห็นใจพระเยซูเห็นใจซึ่ง พี่ยูทูบทุกท่านทุกประการด้วยเถิดขอคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ๋ยบ๊ายบาย